มาดูการทำไม้กวาดสุโขทัย ในวิธีการทำครับ เริ่มต้นด้วยเอา ดอกหญ้ามาพันหัวรัดใส่หัว
ข้าว
นะครับรัดใส่หัวให้แข็งผูกให้แม่น แล้วจับลูกมาใส่ลูก ขั้นตอนการทำไม้กวาด ครับ ใส่สองข้างนะครับ ครับออกมาเป็นอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วก็จะมา แบบนี้ครับ นี่ใกล้เสร็จแล้วครับ เราจะถักล่างอีกทีนึง นี่คือเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วก็มาทาชันยาเรือนะครับแล้วก็แพ็คเป็นมัด นะครับ นี่ครับ พร้อมส่งขาย
กองนู่นนี่กองนู่นน่ะ